ไงคือการให้ที่ไร้กังวลใจ ข้อหนึ่งก็คือการที่คุณจะให้อะไรใครไปนั้นคุณจงดูที่ตัวคุณเองก่อนคือถ้าคุณให้แล้วคุณรู้สึกทุกข์ใจคุณก็คือกลับมาที่การไล่ล่าหาความขาดแคลนเหมือนเดิมก็คือคุณให้คนอื่นไปแล้วคุณก็ทุกข์ใจของคุณก็กลับมาที่วังวนเดิมก็คือเครียดน้อยใจรู้สึกผิดกับตัวเองแล้วก็คิดไม่ดีกับตัวเองรู้สึกผิดทีหลังว่าให้ไปทำไมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณต้องวิธีแก้คุณก็ต้องปฏิเสธให้เป็นถ้าคุณให้เขาไปแล้วคุณรู้สึกทุกข์ใจตัวเองก็เปลี่ยนใหม่คิดใหม่ก็คือพูดตรงๆไปเลยว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็คุณก็บอกตรงๆเลยว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้จะได้ไม่รู้สึกคาใจของคุณสองก็คือการให้ด้วยความเกรงใจคือคุณให้ด้วยความเกรงใจก็คือให้เขาไปแล้วก็รู้สึกทุกข์ใจตัวเองเหมือนเดิมทำไมให้มาแล้วคุณก็คิดว่าให้เขาจนหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณจงเปลี่ยนที่ความคิดของคุณคุณจงตัดสินใจแล้วก็ถามหัวใจของคุณว่าถ้าคุณให้เขาไปแล้วคุณก็ให้ด้วยความสบายใจไม่ใช่ให้เขาไปแล้วมานั่งทุกข์ใจเหมือนเดิมคุณพูดว่าคุณให้เขาจนหมดคุณก็โบราณพูดว่าพูดแบบไหนก็ได้แบบนั้นคุณก็ดึงดูดแบบนั้นมาก็คือให้จนหมดคุณก็ให้เขาหมดจริงๆคุณก็กลับมาวังวนเดิมมาดามนี่เคยเป็นนะเคยเป็นคนรู้สึกน้อยใจแต่ก่อนตอนแต่ก่อนนู้นก็คือให้ไปแล้วคือให้ด้วยความเกรงใจพอให้ไปแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจตัวเองรู้สึกว่าให้เขาจนหมดไม่เหลืออะไรก็ไม่เหลือจริงๆนะเพราะฉะนั้นคุณจงระวังคำพูดของคุณให้ดีและความรู้สึกของคุณที่คุณคิดว่าให้จนหมดแล้วคุณอินกับสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นกฎแรงดึงดูดพลังงานลบดึงดูดสิ่งลบๆมาหาคุณคุณพูดว่าคุณไม่มีมันก็ไม่มีตามที่คุณพูดเพราะฉะนั้นคุณจงรับผิดชอบตัวของคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจงระวังคำพูดของคุณให้ดีเพราะฉะนั้นคนดังๆระดับโลกเขาพูดมาแบบนี้คุณจงระวังคำพูดของคุณให้ดี